วันนี้เราจะมารีวิว อะไรวะ ไอ้มันมีสองฝั่งก็ไม่รู้ มีอะไรบ้าง มีเพมอ มีเพมอ สามอัน แล้วก็มี ลูกตาอีกนี่ ลูกตาเต็มเลย ก็มีอันนี้ สองฝั่งมากินอันนี้ก่อนเลย แกะออกแล้ว ลายอยู่
เป็นไงครับ
ลายอยู่
ลายอยู่ที่เปลือก อันนี้ของแท้หรือเปล่า แท้ไหมครับ
แท้
ซื้อมาจากที่ไหนครับ
เซเว่น
โอเค เรามากินกันเลย
มีกา บัวมีไส้
นุ่มไหมครับ
มีไส้
อุ๊ย
แบบนี้
เป็นสีใสๆ
เป็นยาหรือเปล่า
เปรี้ยวไหม <laughs> เป็นยาหรือเปล่า
ไส้หลุด
กัดเลย
ไส้ไหล
เปรี้ยวไหม
เปรี้ยวมากแล้วก็ไส้ไหลมืออีก
นุ่มไหม
ใช่แล้วก็ไส้ไหล
แล้วรสชาติเป็นไงครับ
อร่อย ไส้จะหมดแล้วนะ
บาย กินหมดเลยอ่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ วันนี้ขอตัวไปล้างมือก่อนบ๊ายบาย